อ่าตอนนี้สิพาย่างไปเบิ่งตัวน้อยลิ้นน้ำเด้อโห <laughs> พายุเฮาพายุเฮามื้อนี้ก็ได้ น้ำไหลทีบเลย พาย่างไปเบิ่ง อ่าสมณเณรแรงมานะโห นั่งอยู่พุ่นเลยสมณเณรแรงกันเลย <laughs> หาเบิ่งสมณเณรหอมแพงลิ้นน้ำก่อน โอ้คักขนาดเด้อโห <laughs> เหมาะแก่การลิ้นน้ำเด้อนั่นนะสไลเดอร์สไลเดอร์มาเบิ่งสไลเดอร์ห้องไม่ออก <laughs> เบิ่งตัวน้อยลิ้นน้ำกัน ไหลลงเลยดู ไหลลงเลย ได้นะ
ไร เอามาพูดเอา
ฮะ
ใจ
อ่าโถฝนตกแหงกันลิ้นนี่นะ ฝนตกแหงเลยโหทางพวกกันจะลิ้นหน่อยเฮ้ยจะแรงนี่จะลิ้นนะมา จะลิ้นน้ำลาวะ <laughs> เดี๋ยวสิพาย่างอัน ออกไปพูดนะพูดทางธาตุ ย่างออกไปบนประตูนี่ดอก เพราะว่าฝนก็ตกแหงกันนี้พอไม่ออกเลย พายุเฮาพายุเฮา ลอยแล้วบ่นี่นะ โย โย ระวังไม่เซฟท้องไหน ฮะ เลิกนะ เลิกนะอยู่นี่นะ
แต่มันขาดเนี่ย
อย่ามันคานะ เอออ๋อนี่ อันนี้เพิ่นเนี่ยก็ได้มาจกแบบว่ายันน้ำขายันขี้เหงื่อขานะ เต้พี่ทางหน้ามันพี่ ทางหน้ามันพี่ เอออันนี้ตัวของแพงอันนี้ คักอยู่ดอกกับเพิ่นนะเพิ่นมักลิ้นด้วยนี่นะ เมื่อนี้เพิ่นกำลังวางท่อพอออกไม่ออกเอ้ยเจ้าบ้านก็ไม่ได้อัปเดตได้เบิ่งเนาะ เพราะว่า <laughs> ความจำโทรศัพท์เจ้าบ้านก็เริ่มเต็มแล้วเหมือนกันเยอะแยะเนี่ย นี่ โอ้แล่นลิ้นแล้วบัดนี้ คักกระดอบ่ <laughs> คักกระดอคักกระดอ เป็นโม่นเนี่ยเพิ่นได้ลินน้ำเนาะ สิพาย่างเบิ่งน้ำนี่เต็มที่เลยมื้อนี้นะ มันไหลมาตามห้องเด้ ถ้าเสียงแบบว่ามีชัดเจนมาเลยก็ขอโทษขออภัยเด้อเสียงฝนน่ะเนาะฝนมันดังแฮงหลายกว่า วางท่อก็ได้แล้วแล้วแต่ว่าชาวบ้านก็สิลงคลิปเพื่อตามหลังอยู่แต่ว่าคลิปตอนเฮ็ดอัน แท่งน้ำน่ะก็ได้เพิ่นก็ได้เอาขึ้นแล้วชาวบ้านก็ ปรับตอนสันเข้าเนาะก็เลยไม่ได้มาเบิ่งก็เลยว่าสิไปให้เบิ่งตอนนี้แหละ เออ ฝนก็แห้งสมควรแต่ว่าน้ำไหลล่าไหลล่างมาเลย <laughs> น้ำสีโทมอยู่บ่บัดนี้ เดี๋ยวหาย่างไปเบิ่งไปสมเด้อ ตัวบ้างนี่ก็เป้แล้วนี่นะ แต่ขนาดข้างขับจ้องก็ยังเอาไม่อยู่อยู่เลย <laughs> ผลร้ายผลร้ายไปเลยเอาขึ้นแล้วแทงน้ำกัน แทงน้ำขึ้นแล้ว เดี๋ยว วันนั้นตัวบ้างก็สิอัปเดตให้เบิ่งอีเด้อบอกไม่ออกเลย ตอนนี้ก็เสียเบิ่งทำนี้ก่อนเพราะว่าฝนตก ฝนตกแห้งร้ายเด้ พายุเข้าหรือว่านั่นเลยเนาะตัวบ้างก็ยังงงอยู่สันเพนแล้วว่าเสียงเงื้อเงื้อมามันตกจากจากมาเลย หรือว่าทางไทยกับฝนตกอยู่ว่า น้ำสองสี <laughs> ข้างหนึ่งดำข้างหนึ่งขาว อันนี้ทางป้าพอไม่ออกเลย ต้นไม้ก็อุดมสมบูรณ์อยู่แบบนี้ฝนตกเสือก็ได้ ไปเดี๋ยวที่ผาย่างเลาะเมื่อกี้ ที่ย่างไปทางหอกล่องแล้วออกไปออก เออตัว วันนี้สิพาย่างเลาะเบิ่งน้ำมื้อนี้ น้ำอยู่อัน ป่าวัดนี่แหละวัดป่า <laughs> ฝนตกเนี่ย ก็เลยสิพาย่างเลาะสมเบิ่ง ทางกระจ้องอยู่แต่ว่าฝนมันแห้งเนาะ ฝนมันแห้งก็เลยน้ำก็ คือว่าหั่นแหละ สิพาย่างเลาะเบิ่ง <laughs> ฝนตกแห้งเลย จนน้ำอั้งหมดทีบนี่นะ นี่ทางหลังนี่น้ำน้ำเต็มหมดทีบเลย โอเค มีแต่น้ำเต็มมาเลย อ้ามาน้อยไปอยู่นั่นเลยเด้มาน้อย มีม้าน้อยแล้วอยู่ไหนเนี่ย ลูกม้าเด้ สงสัยแม่มันเอานี้นะ แต่ที่อยู่ไหนนี่แหละ นี่ ผาย่างเลาะสมวัดเนาะยามฝนตกพอไม่ออกเลย นี่ ฝนฝนก็ตะแม่นซะว่าตกแหงตกอันนั้นก็ดอ น้ำไหลทีบไหลแดนพอดีเข้าพอไม่ออกเขากา คือสีเขียวงามแล้วเนาะ วันนี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นได้ตกแหงเด้ น้ำห้วยก็คือสีมาแล้ว ว่าสิพากันถ่ายคลิปเพื่อพอออกไม่ออกเบิ่งอยู่เพราะว่าฝนตกก่อน <laughs> ก็เลยได้หยุดก่อน สิพาย่างเลาะพุ่นแหละเข้าในกุฏิพุ่นแหละบัดนี้ไปเบิ่งจุน้อยลิ้นน้ำพุ่นแหละ อันนี้มันยังจะตั้มอยู่ในนี้กันนะโอ้ย แล่นลิ้นแหละบัดนี้ แล่นลิ้นแล้วเพิ่นก็ได้ เพิ่นก็ตอนนี้ก็ กำลังวางท่อนี่แหละท่อก็ เงินจากพวกออกไม่ออกกันแล้วได้ซอยๆมาเนาะ แต่ได้เพิ่นก็พอท่านก็มาซื้อท่อ อันนี้ก็สีน้ำอยู่นี่ก็เต็มที่เลย อยู่ศาลาน้อยนี่ก็พื้นมันก็สี ประมาณอยู่ท่วมอยู่นะอันหลังตีนพุ่นเลยขออนุญาตเด้อเพราะว่าน้ำมันท่วม <laughs> ประมาณหลังหลังตีนเนาะเพราะว่ามันเป็นคุ้มลงไปเนาะ มันต่ำมานะแล้วเพิ่นคูนดินขึ้นตอนปัจจุบันนี่แหละ นี่กำแพงขึ้นนะขึ้นนะเดี๋ยวสิเฮ็ดเฮ้ย คักขนาด <laughs> คักหลายกับพ้นตอนนี้มันก็จะโห้ยแน่แล้ว เริ่มโห้ยแน่แล้ว เดี๋ยวตัวบ้านก็สิย่างเข้าไปทางไหนพุ่นแหละ น้ำไหลทีบเลยนี่นะ เพราะว่าน้ำมันมาตามห้องเนาะ เดี๋ยวมันก็สิไหลเฮาน้องสาวท่านหมดแล้วนี่เด้ ขุดเป็นห้องยังได้ห้องเยอะห้องเลิกแล้วบัดนี้ เพราะว่าน้ำมันไหลแห้งเด้ นี่มันก็สิไหลไปหมดเลย ไหลไปตามห้องขณะนี้มันก็ยังเยอะอ้ออยู่ นี่มันก็สิไหลเข้าห้องนี้แล้วก็ไหลลงน้องสระพุ่นแหละ พูนเข้ากับสิเห็นอยู่ว่ามื้อนั้นจะบ้างเอาคลิปลงอะเด้คลิปคนเข้าอันนี้ เด้เข้ากับอยู่หั่นแหละมันกำลังอันนั่นพองไม่ออกเลย กำลังเขียวงาม พ้นโห้ยแล้วตอนนี้นะ พอดีพอดีย่างเข้ามาฮอดในก็พอดีพ้นโห้ย ขนาดเลย พอดีเธอต้นไม้มีแหงแน่มันแดดมาหลายมือ ผสมโคนอยู่ ตกก็เลยต้นไม้ก็สิมีแหงอยู่ดอก น้ำไหลเลย จนเต็มท่อเลย เนี่ยครึ่งท่อ น้ำมันอ้อมีมดเลยต้นมันสงสัยใบไม้มันผ่า เออศาลาน้อยเหรอ ศาลากลางน้อง ก็วันนี้รู้สึกว่า ฝนมีโฮแต่ว่าฝนพละเข้ามา อันนี้เป็นฝนพละเข้ามาแน่นี่จังได้เป้ เออเข้ามานี่ก็จะมาพักเสาอยู่นี่ นี่เลย อันนี้จะเป็นบ่อนนั่งเข้ามานี่ก็แม่นนั่งพักนั่งเสาอยู่นี่ได้เลย เด้ฝนก็เริ่มปล่อยเสาไปแล้ว สิแตกต่างกันเนาะตอนฝนตกกับตอนฝนไม่ตก ต้นไม้ต้นไม้นี่เขียวงามแล้วมืออื่นนี่กันนะ พอเพิ่นซุ่มเด้เพิ่นตื้อน้ำ หางต่อก็มีแน่เพิ่นนะ <laughs> โอบอยู่กับงาไม้เลยนี่ ตัวที่น้อยๆนี่เด้ ทางไหนเนาะนะมันจะเป็นทางไหน โอ้คักขนาดเด้อ <laughs> เหมาะแก่การลิ้นน้ำเด้อนั่นนะสไลเดอร์สไลเดอร์มาเบิ่งสไลเดอร์ห้องไว้ออก <laughs> เบิ่งจะน้อยลิ้นน้ำเหมือนกัน ไหลลงเลยดู ไหลลงเลย ได้นะ
มีไร เอามาพูดเอา
ฮะ
ไร
อ่าถ้าฝนตกแห้งกันลิ้นเนี่ย ฝนตกแห้งเลยโหถ้าพูดกันจะลิ้นหน่อยเฮ้ยตัวแรกมันจะลิ้นนะมา